เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะเวฟ หน้าผมในเกม Play Together ในรายการตกปลาแต่ได้เกลือ รายการที่ช่วยแก้ไขปัญหาเงาใหญ่ไม่มาสักทีหรือว่าจะเป็นจูน่าอีกแล้วหรือปัญหาโลกแตกก็คือ เบ็ดขาดนั่นแหละนะครับผมวันนี้เปิดคลิปกันโอ้โหมืดตื้อตื่นกันเลยทีเดียวนะที่บริเวณหลุมสีฟ้ากันเลยนะผมซึ่งปลาวันนี้บอกเลยว่าเราจะสามารถตกได้จากบริเวณหลุมสีฟ้านะผมนั่นก็คือปลาปลาฉลามครุยนะผมควักขึ้นมาเลยแบบนี้ทุกคนลักษณะของมันจะเป็นอย่างนี้ผมคือตัวมันจะเรียวๆเหมือนปลาไหลเลยนะชื่อว่าปลาฉลามครุยนะตัวนี้ผมลักษณะก็เป็นแบบนี้เลยอ่าจะเรียวๆเหมือนปลาไหลน้อยนะซึ่งปลาฉลามครุยเนี่ยผมสามารถตกได้ที่เวลาไหนและสถานที่ไหนใช่ไหมมาดูกันนี่ทุกคนพื้นที่ปรากฏผมสำหรับปลาฉลามครุยนะหลุมสีฟ้านะผมเวลาเกิดก็คือทั้งวันทั้งคืนเลยนะผมสามารถตกไปได้ยาวๆเลยนะสำหรับเจ้าปลาฉลามตัวนี้นะครับผมเกิดที่หลุมสีฟ้าที่เดียวนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่ผมตกได้กันเลย อาจจะเห็นได้ว่าเงาของมันเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะถ้าเกิดว่าเจอเงา เอ็กซ์ แอล ที่บริเวณหลุมสีฟ้าตรงนี้นะก็มีโอกาสลุ้นที่จะได้เจอเจ้าปลาฉลามครุยตัวนี้นะครับผมอย่าลืมนะเกิดที่หลุมสีฟ้าที่เดียวเท่านั้นแล้วก็เวลาเกิดคือทั้งวันทั้งคืนผมสามารถตกไปได้ยาวๆเลยโอเคและชอบรายการตกปลาแต่ได้เกลือนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมนะสามารถคอมเมนต์ไว้ขอได้เลยนะแบบว่าขอปลาตัวนี้หน่อยครับพี่เวฟขอปลาตัวนี้หน่อยครับพี่เวฟเดี๋ยวผมจะมาสอนตกจะมาบอกเวลาเกิดบอกสถานที่เกิดของปลาตัวนั้นๆให้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ see you